ครู่นี้คุณฐปณีเนี่ยบอกว่าคุณกรุณาเนี่ยไม่สามารถออกจากโรงแรมได้เพราะอะไรคุณกรุณาบอกสภาพตอนนี้หน่อยฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือก็ใช้ความพยายามตั้งแต่ที่เราอยู่เนี่ยนะคะเป็นจุดใจกลางเมืองหาดใหญ่ดิฉันอยู่ที่ลีการ์เด้นซึ่งตรงข้ามกับห้างเซ็นทรัลแล้วก็โรงแรมโนโวเทลเลยลงไปนิดนึงก็จะเป็นตลาดกิมหยงเนี่ยนะคะปรากฏว่าน้ำค่อนข้างสูงแล้วก็เข้าใจว่าก่อนที่จะมาถึงจุดตรงนี้เนี่ยระดับน้ำสูงมากแล้วก็น้ำค่อนข้างเชี่ยวนะคะเราก็ประสานงานไปกับหลายหน่วยงานรวมถึงทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งบอกกับเรา
ค่ะ
ว่าจะส่งเรือมาปรากฏว่าเรือเข้ามาไม่ได้นะคะแล้วก็
อืม
เรารออยู่หลายชั่วโมงกันแล้วก็มีเรือผ่านมา แค่2ลำนะคะแล้วก็ชาวบ้านที่นี่เนี่ยติดอยู่ค่อนข้างเยอะตามตึกต่างๆแล้วก็มีทั้งนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวมาเลเซียมีทั้งคนไทยที่อยู่ตามบ้านที่ขึ้นไปอยู่ชั้น2ชั้น3เนี่ยนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ความช่วยเหลือเข้าใจว่ามาไม่ถึงเนี่ยเพราะว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย ค่อนข้างจะมีน้ำแรงพอสมควรแล้วก็เราได้รับการบอกเล่าจากเรือที่ผ่านมา ซึ่งเป็นชาวบ้านเนี่ยนะคะบอกว่ามีเรือล่มไปประมาณ 2-3 ลำก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ค่ะ เราก็รออยู่หลายชั่วโมงแล้วก็ตัดสินใจขึ้นมาที่ศูนย์ข่าวแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องการทำงานเพราะว่าไฟฟ้าถูกตัดหมดเลยนะคะทั้งเมืองแล้วก็แบตเตอรี่ก็เริ่มหมดนะคะแล้วก็มีที่ติดต่อได้ก็คือทางโทรศัพท์ที่เป็น landline เบอร์นี้เบอร์เดียว ในส่วนของชาวบ้านทั่วๆไป เมื่อสักครู่ตอนนี้ฉันอยู่ข้างล่างด้านล่างของโรงแรมซึ่งน้ำท่วมขึ้นมาถึงชั้นจีเนี่ยนะคะ ก็พูดคุยกับเด็กๆซึ่งเขาคอยดูแลเรื่องของความรักษาความปลอดภัยอยู่ก็เริ่มมีการเข้าไปในร้าน 7-Eleven เพื่อที่จะออกไปเอาอาหารกันแล้วสำหรับคนที่ไม่มีอะไรจะรับประทานนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่อย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็มีเรือของชาวบ้านผ่านมาลำหนึ่ง เนี่ยก็เขาก็แวะเข้ามาคุยเขาบอกว่ามาจากแถวแถวคอหงซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนักแต่ใช้เวลาเกือบ3ชั่วโมงในการที่จะดันเรือมาเพื่อนำอาหารไปส่งให้แม่ที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อยู่นะคะนี่คือสภาพการที่เกิดขึ้นเข้าใจว่าความช่วยเหลือในตรงจุดนี้ยังมาไม่ถึงเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับครับคุณกรุณาประเมินดู จากหน้าโรงแรมเนี่ยระดับน้ำสูงประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
น่าจะสัก2.5 เมตรนะคะ
2 เมตรครึ่ง
หรือไม่ก็บางจุดอาจจะเป็น3 เมตรนะคะ
โอ้โห
อืมสูงมาก
ชั้นจีเนี่ยท่วมไปแล้ว
ท่วมหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วคือคืนนี้นี่คงไม่มีไฟฟ้าใช้มีการเตรียมการอะไรบ้างไหมคะเอาเฉพาะแค่ในส่วนโรงแรมที่คุณกรุณาอยู่ก็ได้ค่ะ
ในส่วนโรงแรมที่ฉันพักเนี่ยค่อนข้างจะเตรียมการดีกว่าจุดอื่นๆเมื่อคือโรงแรมเราเนี่ยทางเมื่อคืนตอนที่ฉันมาเพราะว่าที่ต้องมาที่นี่เพราะว่าศูนย์ข่าวเราอยู่ที่นี่ต้องมาทำการส่งข่าวส่งภาพเนี่ยนะคะแล้วก็น้ำมาแล้วก็ติดออกไปไม่ได้
ค่ะ
ทางโรงแรมก็เลยบอกว่าก็ทางโรงแรมจะมีอาหารให้อาจจะไม่มากนักแต่ว่าก็พอจะรับประทานกันทุกคนซึ่งมีอยู่ประมาณ300คนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราโรงแรมข้างๆเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวมาเลเซียพักอยู่ก็ตะโกนผ่านหน้าต่างคุยกันเนี่ยทางนั้นยังไม่มีอะไรรับประทานกันเลยนะคะ
อืม อืมค่ะ
ครับครับ
ค่ะถ้ามองออกไปนอกหน้าต่างตอนนี้เห็นความเคลื่อนไหวอะไรบ้างคะคุณกรุณา
มีแต่น้ำค่ะ
ผู้คนส่วนใหญ่อยู่ย้ายอพยพออกไปแล้วหรือว่ายังอยู่ที่บ้าน
อยู่ในบ้านก็มีบางคนที่ถ้าเกิดขึ้นไปอยู่บนตึกชั้นสองแล้วมีระเบียงบางทีก็ออกมาแล้วก็พยายามที่จะดูว่าจะมีอะไรผ่านมาบ้างแต่อย่างที่บอกเนี่ยก็ตั้งแต่เช้ามีเรือผ่านมาแค่สองลำนะคะ
อืม
ครับในโรงแรมเนี่ยมีนักท่องเที่ยวพักอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
อืม
เกือบ300คนค่ะ
เกือบ300คนก็แสดงว่าเกือบ300คนยังติดอยู่ในโรงแรมอยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้ว
อืม
ก็ไม่ใช่ที่เดียวนะคะเพราะว่าแถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตึกสูงเนื่องจากเป็นย่านธุรกิจเข้าใจว่าอย่างที่เรามองไปจุดที่ฉันยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นอีกโรงแรมหนึ่งซึ่งเป็นโรงแรมเล็กกว่าแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเลเซียอยู่ค่อนข้างเยอะเนื่องจากไฟฟ้าถูกตัดหมดก็จะมีการเปิดหน้าต่างก็จะมองเห็นกันก็ตะโกนคุยกันอยู่บ้างค่ะ
ค่ะ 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 อืม
ครับตอนนี้ความหวังก็รอคนมาช่วยออกไปเท่านั้นเอง
อ่าใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้คือเนื่องจากเราถูกตัดขาดไม่ได้ทราบข่าวเลยว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้างแล้วเข้าใจว่าอย่างที่เรียนให้ทราบเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ถนนสายหนึ่งสายสองที่จะเข้ามาเนี่ยหนักคือมีน้องบางคนเนี่ยเขาว่ายน้ำออกไปแล้วก็ใช้เสื้อชูชีพออกไปดูตรวจน้ำดูเนี่ยกลับมาเขาบอกว่า
ครับ
ตรงที่ฉันอยู่เนี่ยน้ำนิ่งที่สุดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดถัดไปอีกนิดนึงเนี่ยน้ำจะค่อนข้างเชี่ยวนั่นจะเป็นเหตุผลที่อาจจะทำให้เรือเนี่ยเข้ามาถึงจุดที่เราอยู่ไม่ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับเอาใจช่วยนะครับขอบคุณนะครับคุณกรุณา
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณกรุณาแล้วก็นักท่องเที่ยวประมาณสัก300คนนะครับติดอยู่ที่โรงแรมลีการ์เด้นหาดใหญ่นะครับที่สงขลาแล้วก็ยังไม่มีความช่วยเหลือเข้าไปเพราะว่ากระแสน้ำค่อนข้างจะเชี่ยวนะครับ
ค่ะ